สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวลัคนาแล้วก็ชาวราศีสิงห์ทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Cafe Horo ค่ะ คลิปนี้ก็อ่านดวงการงานดวงการเงินประจำช่วงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ก็ ก่อนอื่นอยากขอบคุณ ผู้ติดตามก่อน ตอนนี้มีผู้ติดตามช่องอยู่ ห้าพัน แล้วนะคะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะ แต่ก็ถือว่าเป็นอะไรที่เกินที่ตัวเองคิดพอสมควรนะคะ แล้วก็ ขอบคุณผู้ติดตามที่น่าจะตามมาจาก TikTok ด้วยนะคะ ช่วงนี้พี่หมอไปทำคลิปสั้นเป็นแบบ แรนดอมนะ หัวข้อแบบแรนดอมนะคะ อยู่ใน TikTok ค่อนข้างบ่อยก็เลยโอเค น่าจะมีผู้ติดตามตามมาจากช่องทางนั้นด้วยก็ขอขอบคุณแล้วกันนะคะ ก็มาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มดูการงานกับการเงินนะคะของชาวลัคนาราศีสิงห์ ก่อนอื่นเรามาดูหน้าไพ่ของสิงห์กันก่อนเหมือนเดิมเลยนะคะ ไพ่การงานที่ ลัคนาราศีสิงห์ได้ในช่วงเดือนพฤศจิกก็จะมีไพ่เจ็ดดาบ Judgment สองเหรียญ Queen ดาบ The Emperor หกถ้วย หนึ่งไม้ Queen เหรียญ The Sun แล้วก็ The Chariot นะคะ พี่หมอจะเริ่มจากคนที่ทำงานประจำก่อนเหมือนเดิมนะ สำหรับคนที่ทำงานประจำนะคะ ช่วงเดือนนี้เป็นเดือนที่มี เรื่องให้ต้องจัดการแบบเด็ดขาด หรือว่าจะต้องตัดสินใจ บางอย่างให้เด็ดขาดในช่วงเดือนนี้นะ ส่วนใหญ่พี่หมอจะเห็นเกี่ยวกับเรื่องของเอกสาร เรื่องของการเจรจานะคะ เรื่องหรือว่าการตัดสินใจเกี่ยวกับข้อมูลบางอย่างอ่ะ อืม อันเนี้ยแอบเห็นมีฟีลแบบ เอ้ย อันนี้เรายังบอกใครไม่ได้ด้วยนะ เออ แบบไม่รู้อะว่าทำงานอะไรกันบ้างนะคะ แต่ต้องเป็นงานประจำนะ นี่โหมดงานประจำ อาชีพอะไรก็แล้วแต่ แต่รู้สึกว่ามันมี มันมีบางอย่างที่สิ่งจะต้องแบบ อุบอิบไว้ก่อนอะไรเงี้ย อาจจะยังไม่ได้บอกใครอะไรเงี้ยค่ะ ใช้เวลาในการคิดในการตัดสินใจว่า เฮ้ย เราจะจัดการเรื่องนี้ยังไงดีอะไรทำนองนั้นนะคะ ก็ มันก็ไม่ได้เป็น part ที่แย่นะ แต่แค่รู้สึกว่า เออ เหมือน เหมือนสิงห์อะ มีบางอย่างที่ยังไม่สามารถ ในตอนแรกอะค่ะ ยังไม่สามารถที่จะแบบเปิดเผย อ่า หรือว่าไปบอกอะไรใครได้อะไรเงี้ย ต้อง ต้องใช้เวลาในการคิดในการตัดสินใจก่อนเท่านั้นเองค่ะ หรือจริงๆมันจะหมายถึงตัวเราเองเนี่ยถูกปิดบังข้อมูลสำคัญบางอย่างก็ได้ด้วยนะ ก็คือมีคนอื่นน่ะที่เขาแบบ ไม่ได้บอกหรือว่าไม่ได้พูดอะไรบางอย่างที่มันสำคัญกับชาวลัคนาราศีสิงห์นั่นเองค่ะ ทีนี้มันจะส่งผลยังไงมันก็ไม่ส่งนะ พี่หมอมองว่าเดี๋ยวสุดท้ายชาวสิงห์ก็จะได้รู้ แล้วมันก็จะมีส่วนที่ไอ้ข้อมูลพวกเนี้ยจะเอามาให้สิงห์ได้ตัดสินใจอะไรบางอย่าง เห็นปะ มันจะเป็นอารมณ์ประมาณนั้นนะคะ นอกจากนี้ในเดือนนี้พี่หมอเห็น บางคนเนี่ยมีเกณฑ์ได้โปรเจกต์เก่าหรือว่าได้กลับไปรับบทบาทหน้าที่เก่าๆที่เคยทำอะค่ะ รวมถึง ถูกเรียกกลับไปร่วมงาน ถูกเรียกกลับไปทำอะไรประมาณเนี้ย อืม กลับไปทำโปรเจกต์เดิม กลับไปทำงานกับทีมงานเดิมๆอะไรอย่างงี้ค่ะ ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีค่ะ รอบนี้เนี่ย ชาวลัคนาราศีสิงห์จะควบคุมสถานการณ์ได้ดีกว่า ถ้าในอดีตนะ คุณเคยทำกับ ทีมงานนี้ เคยทำโปรเจกต์นี้แล้วที่ผ่านมามันไม่ค่อยดีใช่ปะ ในเดือนพฤศจิเนี่ยกลายเป็นว่าสิงห์จะสามารถควบควบคุมสถานการณ์ต่างๆได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ สิ่งที่ พี่หมอเห็นก็คือ ในช่วงประมาณ ตั้งแต่ครึ่งเดือนนะ ครึ่งเดือนหลังไปนะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยมีโอกาสที่การงานที่คุณทำจะทำในเดือนนี้เพิ่งมาเริ่มทำเป็นโปรเจกต์ในเดือนนี้หรือว่าทำมานานแล้วก็ตามเนี่ยมันจะส่งผลสำเร็จในระดับที่ว่าสร้างชื่อเสียงให้กับชาวลัคนาราศีสิงห์จนทำให้เกิดความก้าวหน้าหรือว่าความเติบโตนะคะ บางคนก็มีเกณฑ์หรือมีข่าวดีเกี่ยวกับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเข้ามาในช่วงเดือนนี้เพราะไอ้สิ่งที่คุณต้องรับผิดชอบในเดือนเนี่ยหรือก่อนหน้าเนี่ยที่ทำมาสักระยะเนี่ย คุณก็จะได้เกณฑ์เนี่ยเข้ามานะต้องครึ่งเดือนหลังเป็นต้นไปนะก็คือมีโอกาสของการเลื่อนขั้นหรือบางคนก็จะได้ทำหน้าที่ที่มันสำคัญกว่าเดิมบางคนมีเกณฑ์แบบถูกโยกถูกย้ายไปอยู่ในที่ที่มันดีกว่าเดิมอะไรประมาณนี้ บางคนทำงานเป็นอ่าในไพ่พี่หมอเห็นสายงานข้าราชการหรือว่าทหารตำรวจที่แบบ มันสามารถโยกย้ายได้อะค่ะแบบย้ายไปอยู่จังหวัดนั้นไปประจำที่นู่นที่นี่ที่นั่นอย่างเงี้ยในเดือนพฤศจิกเนี่ยคุณจะถูกย้ายถูกโยกไปอยู่ในที่ที่ดีกว่าเดิมด้วยเพราะผลงานของตัวคุณเองหรือว่าชื่อเสียงของคุณเองหรือบางคนน่ะ มีฟีลแบบเคยได้อยู่ในที่ที่ดีอ่ะก่อนหน้านี้นะคุณเคยได้อยู่ในที่ที่ดีเคยประจำอยู่ในจังหวัดที่แบบโอ้โหมีแต่คนอยากทำอะไรเงี้ยแต่ก็อ่ะจับพลัดจับผลูหรือมีเหตุปัจจัยอะไรในอดีตทำให้ตัวเราถูกสั่งให้ไปอยู่ในที่ที่แบบมันไม่เติบโตมันไม่ก้าวหน้าหรือมันโตยากนะนี่คือสายข้าราชการทหารตำรวจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่พอมาในเดือนพฤศจิกเดี๋ยวผลงานที่คุณทำเนี่ยมันก็จะกลับมาส่งผลให้คุณเนี่ยได้กลับมาอยู่ในที่เดิมก็ได้อ่าเห็นไหมมันมีเรื่องของการได้กลับไปอยู่ในที่เก่ากลับไปร่วมงานกับคนเก่าๆบรรยากาศการทำงานเก่าๆนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถือว่าเดือนนี้จริงๆเป็นเดือนที่ดี เพียงแต่ว่ามันจะมีบางอย่างบางบางเรื่องแล้วกันเนาะที่ชาวลัคนาราศีสิงห์จะต้องจัดการให้เด็ดขาดหรือว่าตัดสินใจให้เด็ดขาดนั่นเองนะคะเดือนนี้ก็ถือว่าโอเคสำหรับคนที่ทำงานประจำนะ ต่อมาสำหรับคนที่เป็นอาชีพอิสระฟรีแลนซ์ค่ะต้องบอกว่า ถ้าก่อนหน้านี้เนี่ยงานมันเงียบนะงานมันเงียบมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิเป็นจังหวะดีที่จะได้ลูกค้าใหม่หรือเกิดโปรเจกต์ใหม่เข้ามาในช่วงเดือนนี้หลายคนมีเกณฑ์ได้รับโปรเจกต์ใหญ่โปรเจกต์สร้างชื่อหรือผลงานเดิมผลงานเก่าที่คุณเคยทำไว้เนี่ยมันเริ่มแบบส่งผลให้มีคนเห็น ศักยภาพเห็นความสามารถในการทำงานของคุณแล้วอยากจะมาว่าจ้างคุณไปทำงานเพราะฉะนั้นเดือนนี้มองว่ายังไงก็จะมีโอกาสเข้ามาแน่นอนจะไม่เงียบแล้วเผลอๆอ่ะ สิงห์จะต้องบริหารเวลาให้ดีด้วยพี่หมอเห็นงานที่มันเข้ามาแล้วดูยุ่งอ่ะ อ่าดูเป็นงานที่ยุ่งอ่ะนะคะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าการงานเดือนนี้จะไม่นิ่งแล้วจะมีจะมีงานใหญ่มีโปรเจกต์ใหญ่แล้วก็มีงานใหม่ด้วยนะเข้ามานะคะหลายคนได้ มีทั้งลูกค้าเก่ากลับมานะ partner เก่าหรือว่า ผู้ว่าจ้างเก่าๆอ่ะเนาะกลับมานะคะแล้วก็มีทั้งลูกค้าใหม่ด้วยในเดือนนี้นะ อืมงานที่เกี่ยวข้องกับ งานออนไลน์นะคะหรืองานศิลปะบันเทิงต่างๆงานที่ข้องเกี่ยวกับตัวเลขค้าขายก็ได้นะทุกอย่างเลยอ่ะค่อนข้างที่จะแบบส่งผลดีกับสายอาชีพนี้มากๆนะคะใครที่จะต้องดีลกับชาวต่างชาติอะไรเงี้ยก็ยิ่ง happy เลยรวมถึงมีเกณฑ์ของการเดินทางด้วยค่ะเดินทางไปเจรจาไปติดต่อไปพูดคุยในเรื่องของงานสิ่งที่สายอาชีพอิสระฟรีแลนซ์จะต้องระมัดระวังพี่หมอมองไปที่เรื่องของการสื่อสารค่ะ เดือนนี้พยายามพยายามระมัดระวังในเรื่องของการสื่อสารให้ดีนะคะ มี feel แบบ อาจจะโดนแย่งผลงานโดนขโมยไอเดียนะหรือแบบเจอบิดได้ด้วยเป็นบางงานแต่ไม่ทุกงานนะเป็นบางงานแบบบางคนคุยกันมาดิบดีถึงเวลาเขาก็บิดเราแต่คุณไม่ต้องกังวลเลยเดี๋ยวจะมีงานอื่นมาชดเชยมียังไงคือสิงห์เนี่ยมีงานแน่ๆสำหรับอาชีพอิสระฟรีแลนซ์ถ้าใครแบบ ว่างงานงานจะหมดและงานที่รับผิดชอบอยู่ในมือจะปิดครบหมดแล้วเนี่ยหนูยังหางานใหม่ไม่ได้หนูเครียดอะไรเงี้ยบอกเลยว่าเดือนนี้ไม่ต้องเครียดแล้วนะคะเดี๋ยวจะมีงานเข้ามาแต่ก็ยังมีโอกาสจะเจอแบบนี้ได้เพราะฉะนั้นก็พยายามระมัดระวังจะต้องไปจรดปากกาเซ็นเอกสารสัญญาระยะยาวในการทำงานอะไรกับใครเช็คข้อเสนอเช็คเงื่อนไขเช็คกฎกติกาของงานนั้นๆให้ดีเพราะมองว่ามันจะมีโอกาสที่ถูกเอาเปรียบได้เหมือนกันแล้วก็ตัวเราเนี่ยอาจจะแบบไม่รอบคอบพอได้เหมือนกันนะคะก็ให้ดูให้ดีก่อนนะ ต่อมาค่ะ สำหรับคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการนะคะเดือนนี้ถือว่ามีโอกาสในเรื่องของการขยับในเรื่องของการขยายนะ บางทีก็เหมือนแบบฟีลแบบอ่ะถ้าคนขายสินค้าแล้วกันขายสินค้า ปกติเราขายเสื้อผ้า ผู้หญิงอ่าเราเรามีหน้าร้านขายเสื้อผ้าผู้หญิงเป็นร้านเล็กๆเดือนนี้ก็มีโอกาสอ่ะเดี๋ยวเราหาอย่างอื่นมาขายเพิ่มอาจจะเพิ่มเป็นเสื้อผ้าผู้ชายบลาบลาบลาอะไรก็ว่ากันไปนะคะพูดง่ายๆคือมันมีโอกาสของการขยายงานขยายธุรกิจของคุณนั่นเองเนาะ ให้มันเติบโตขึ้นนะคะ แล้วก็ เอ่อ มันมีคำว่า คึกคัก <laughs> นึกถึงคำนั้นอยู่รู้สึกว่าธุรกิจหรือว่ากิจการของคุณไม่ว่าคุณจะประกอบธุรกิจหรือกิจการอะไรก็ตามนะสิ่งที่พี่หมอเห็นคือมันดูคึกคักอะลูกค้าเยอะอะไรทำนองเนี้ยค่ะอ่าโดยเฉพาะถ้าเป็นคุณกำลังนึกถึงลูกค้าเก่าๆที่เขาหายไปนานแล้วอะเนี่ยเดือนนี้มีเกณฑ์ที่เขาจะกลับมานะคะ แล้วก็หลายๆคนมีเกณฑ์ได้เปิดแล้วก็ได้ปิดอ่ะมีทั้งเปิดและปิดนะดีลใหญ่ๆใครแบบจับดีลใหญ่อยู่ปิดไม่ลงสักทีอย่างเงี้ยเจรจากันไม่ได้สักที ถึงแบบงวดสุดท้ายไม่ได้สักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวเดือนนี้ได้ปิดละนะ แล้วก็เปิดอ่ะเปิดก็เหมือนกันเลยนะจะจะลงมือทำไปคุยกันมาหลายรอบแล้วมันไม่ลงตัวสักทีก็เดี๋ยวเดือนนี้ค่ะก็จะได้เริ่มนะเพราะฉะนั้นเดือนนี้ในเชิงธุรกิจนะพี่หมอมองว่าไม่ได้มีอะไรต้องกังวลมากที่ต้องต้องระวังอ่ะ ที่ต้องระวังก็คืออย่าไปไว้ใจใครง่ายๆแล้วก็อย่า รู้สึกว่าไม่ควรที่จะให้ใครเข้ามาจัดการอะไรแทนเราเดือนนี้ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจหรือว่าเจ้าของกิจการคุณควรจะต้องทำทำทุกอย่างด้วยตัวเองอะอารมณ์มันประมาณนั้นนะคะ เอ่อไม่ได้บอกว่า partner หรือหุ้นส่วนของคุณเนี่ยเขากำลังจะโกงหรืออะไรคุณนะในไพ่มันก็ยังไม่ใช่นะถ้าเขาโกงอะถ้าเกิดว่ามันมี part ของ partner หุ้นส่วนที่คิดไม่ซื่อกับเรา เดี๋ยวคุณก็จะได้รู้คือเขาไม่ทันได้ทำอ่ะ คุณก็จะจับได้ก่อน อ่า แล้วคุณก็จะตัดสินใจแบบเด็ดขาดเลยว่าคุณจะเอายังไง คุณจะไปต่อกับเขาหรือคุณจะพอแค่นี้ หรือบางคนอ่ะ อ่ะ เป็นร้านเล็กๆ อย่างเมื่อกี้เนี้ย ร้านขายเสื้อผ้าคุณจ้างคนไว้คนนึง ที่ผ่านมาเขาแอบจิกเงิน แอบขโมยเงิน <laughs> ขโมยสินค้าในร้าน คุณสังเกตมาสักระยะแล้ว แต่ยังไม่มีหลักฐาน เดี๋ยวเดือนนี้มันก็จะจับได้นะ คุณก็จะเด็ดขาด มันจะเป็น มันจะเป็นฟีลแบบ ถ้าเป็น partner หุ้นส่วนอ่ะ เขาอาจจะคิดไม่ดีก่อน เช่น เอ่อ แอบไปเจรจาไว้นู้นนี้นั้นหรือ แต่คือแค่รู้สึกว่า อ่ะ ต่อให้เขาทำไปแล้วอ่ะ สิงห์ยังไม่ทันได้เดือดร้อนมาก โอเค ในตอนที่จับได้รู้สึกว่าสิงห์เนี่ยยังไม่ได้เดือดร้อนมากอะค่ะ แต่ว่าสิงห์จะตัดสินใจเด็ดขาดว่าจะเอายังไงกับเขา เพราะฉะนั้นอันเนี้ย ก็เลยมองว่ามันเป็น มันเหมือนมันเป็นปัญหาที่คุณรู้อยู่แล้วดีกว่า อืม มันเป็นปัญหาที่คุณรู้อยู่แล้ว แต่ถ้าปัญหาในเดือนพฤศจิกายน สิ่งที่อยากให้ระวังก็คืออย่าไปไว้ใจใครมาก แค่นั้นเลยอ่ะ อืม อย่าไปไว้ใจใครมาก ให้ทำอะไรด้วยตัวเอง เหมือนอะอย่างคุณน่ะ รู้อยู่แหละว่ามีลูก มี มีพนักงาน ในร้านที่แบบชอบหยิบของของคุณไป หรือว่าแบบไม่ลงยอดตามความเป็นจริงอะไรอย่างเงี้ย ไม่ซื่อสัตย์อะค่ะ คุณก็กำลังจะจับผิดเขา แต่คุณไม่ว่าง คุณก็เลยไหว้วานให้ผู้จัดการร้านเนี่ยจัดจับผิดแทนให้หน่อย หาหลักฐานให้หน่อย คือก็ไม่ได้บอกว่าผู้จัดการร้านเนี่ย เขาก็จะเข้าข้างคนนั้นนะ แต่แค่รู้สึกว่าเขาอาจจะไม่ได้แบบตั้งใจทำให้เราขนาดนั้นอะไรเงี้ยค่ะ เราไม่ควรไว้ใจใคร อ่ะหรือหนักสุดก็คือเขาเข้าข้างก็ได้นะ เพราะฉะนั้นมองว่าในเชิงธุรกิจหรือกิจการอยากให้ลงมือทำอะไรด้วยตัวเองมันจะมีโอกาสประสบความสำเร็จได้ง่ายกว่านั่นเองนะคะ สำหรับเจ้าของธุรกิจและเจ้าของกิจการก็ประมาณนี้นะ ต่อมาสำหรับคนที่กำลังว่างงานอยู่นะคะ คนที่กำลังมองหางานใหม่อะไรใดๆ แน่นอนว่ามีไพ่ Judgment ขึ้น The Sun ขึ้นนะคะ และหนึ่งไม้มองว่ามีโอกาสได้งานใหม่ในเดือนนี้แน่ๆค่ะ เป็นงานที่เกี่ยวข้องกับ อะไรเดิมๆ เหมือนกับเป็นหน้าที่เดิมๆแล้วกันนะ บทบาทเดิมๆ หน้าที่เดิมๆ ตำแหน่งเดิมๆ ลักษณะงานเดิมๆนะคะ ที่เคยทำมา หรือบางคนก็มีฟีลแบบได้กลับไปทำที่เดิมด้วยนะ แบบเจ้านายเก่าอ่ะติดต่อมา เอ้ย กลับมาทำด้วยกันไหม ช่วงนี้ว่างงานอยู่ใช่ไหม อะไรอย่างนี้นะคะ เกณฑ์ เกณฑ์การงานที่จะได้ในเดือนนี้เนี่ย พี่หมอมองว่าควรรับนะ ไม่ควรที่จะต้องมานั่งติดใจลังเลสงสัยอะไรในตัวงานที่คุณจะได้มา เพราะมองว่ามีโอกาสของการเติบโตแล้วก็ก้าวหน้าในระยะยาวได้จากงานที่ทำค่ะ ส่วนใครที่ มีความคิดละกันนะ มีความคิด โอเค หนูทำงานอยู่ที่เดิมมันไม่ก้าวหน้าเลย อยากจะลองหาโอกาสใหม่ให้ตัวเอง ก็เดือนนี้เป็นจังหวะที่คุณจะต้องยื่นใบสมัครแล้วนะ ส่งเรซูเม่ ส่งโปรไฟล์อะไรใดๆไปตามบริษัทต่างๆนะคะ แล้วเดี๋ยวมันจะมีผลตอบรับเข้ามา แต่ไม่ควรรอ คือเดือนนี้มันดีมากในเรื่องการงาน เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้สิงห์เนี่ยลุยให้เต็มที่ อ่ะ ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะมาต่อในเรื่องของการเงินกันนะคะ มาดูกันว่าไพ่การเงินของชาวลัคนาราศีสิงห์เดือนนี้ได้ไพ่อะไรบ้าง แล้วก็มีความหมายอะไรยังไงบ้างนะคะ ไพ่การเงินก็จะมีไพ่แปดไม้ เด็กเหรียญ Emperor หนึ่งไม้ หกไม้ อุ้ยไพ่ดีนะเนี่ย สองถ้วย โอ้ สามถ้วย อัศโห อัศวินเหรียญ ควีนเหรียญ ไพ่เป็น positive แทบจะทั้งหมดเลยนะ สำหรับพี่หมอนะ แทบจะนะคะ มันจะมีบางใบอย่าง เอ่อ The Emperor กับ เอ่อ The Lover มัน มันจะไม่ได้แบบ positive ร้อย มันกลางๆแล้วกันนะ มันเป็นไพ่แบบกลางๆสำหรับพี่หมออะ แต่ก็ไม่ได้ negative แน่ๆค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาฟังกันนะว่ารายรับรายจ่ายใดๆ การเงินในช่วงเดือนพฤศจิกายนของชาวลัคนาราศีสิงห์เป็นยังไงนะ เริ่มกันที่รายรับก่อนค่ะ ต้องบอกว่ารายรับเดือนนี้เข้ามาเร็วนะ เข้ามาเร็ว เพราะฉะนั้นเหมาะกับคนที่เอ่อเป็นฟรีแลนซ์อาชีพอิสระ เจ้าของกิจการคุณฟังอยู่ หรือคนที่ทำงานประจำแต่มี part ของรายได้เสริมอะไรอย่างเงี้ย เดือนนี้รายได้มันดูคล่องตัว มันมีสภาพคล่องสูงมาก คำแรกที่มองเห็นในไพ่เลยคือแบบนั้น รู้สึก ต้องบอกว่าไม่รู้สึกดีกว่า ไม่รู้สึกถึงความติดขัดอะไรเลยในทางการเงินนะคะ เออ ค่อนข้างที่จะแบบว่ามีรายรับดีนะ แล้วก็หลายๆคนมีรายได้เข้ามาได้หลายทางด้วย แบบบางคนน่ะ เริ่มโปรเจกต์ใหม่ปุ๊บ เริ่มแล้วได้ได้เงินเลย เริ่มปุ๊บได้ปั๊บ อะไรทำนองนั้นนะคะ ในส่วนของคนที่มี partner เดือนนี้ก็ถือว่ามันจะมีมีเกณฑ์อ่ะเนี่ยตอบคำถามเรื่องธุรกิจและกิจการได้เลยนะ อย่างที่พี่หมอพูดน่ะ พี่หมอรู้สึกว่าคุณไม่ได้เดือดร้อน ในกรณีที่เอ่อขอย้อนเรื่องธุรกิจในการงานนิดนึงนะคะ ที่พูดถึงเกณฑ์ที่แบบ เอ้ย เขาจะโกงไหมอะไรอย่างเงี้ย แล้วพี่หมอบอกว่าพี่หมอไม่เห็นฟีลลิ่งนั้น เออ แต่แค่แบบเขาเตือนให้เราอย่าไว้ใจใครเฉยๆใช่ไหม เพราะพอเรามาดูไพ่การเงินมันก็ยิ่งเห็นชัดว่าคุณมี partner หุ้นส่วนที่ดี โดยส่วนใหญ่ใช้คำว่าดีแล้วกันนะ หรือถ้าคุณกำลังเจอกับคนที่ไม่ดี ก็แปลว่าเดี๋ยวคุณจะมี partner หุ้นส่วนใหม่เข้ามาชดเชย เออ จะดีกว่าของเดิม อะไรทำนองนั้นนะคะ ซึ่งจะส่งผลดีต่อธุรกิจการเงินของคุณอย่างแน่นอนนะ ใน part รายรับเนี่ย มัน มัน มันเห็นแต่คำว่าข่าวดีอะ หลายคนมีเกณฑ์ที่จะได้เงินก้อนใหญ่หรือได้เซ็นสัญญา อะไรบางอย่างแล้วมันทำให้ฐานะการเงินของตัวเองในระยะยาวมันมีความมั่นคงขึ้น อันนี้คือสิ่งที่มองเห็นจากไพ่เลย รู้สึกว่าการงานและเงินของสิงห์เนี่ยปังมากนะ กลับมาปังในรอบหลายเดือนเลยมั้ง <laughs> เท่าที่อ่านไพ่อะไรมันจะมีช่วงหนึ่งที่สิงห์มัน drop ลงนะคะ แต่ช่วงแต่รู้สึกว่าเดือนนี้เป็นเดือนของสิงห์และกลับมา กลับมาเปรี้ยงกลับมาปังอีกครั้งหนึ่งแล้ว เป็นช่วงกอบช่วงโกยทั้งในเรื่องของ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ผลงานในเรื่องของการงาน แล้วก็เป็นช่วงกอบโกยในเรื่องของการเงินเช่นกันนะคะ อย่างที่ขึ้นเลยนะ ในไพ่การงานว่าอาชีพอิสระฟรีแลนซ์คุณมีโอกาสได้งานใหม่เนี่ย ตรงหน้าไพ่การเงินตรงเนี้ยก็บอกอยู่ว่ามันจะมีเงินหรือโอกาสทางการเงินใหม่ๆเข้ามา อ่า โอกาสประสบความสำเร็จทางการเงินในเดือนนี้คือสูงมากนะคะ ใน part ของรายรับ มันแทบไม่มีที่ติ ปกติเนี่ยรายรับมันจะมีเรื่องติเช่น อ่า อาจจะได้เงินช้า ถูกจ่ายช้าอะไรอย่างเงี้ย มีข้อเสียขึ้นบ้างอะนะ แต่ในเดือนนี้พี่หมอไม่เห็นอย่างนั้นเลยนะคะ ไม่เห็นเลยอะ รู้สึกว่า มันโฟลว์มาก การเงินมันดีมากในเดือนนี้นะ ใครที่มีการลงทุนระยะยาวเอาไว้ในก่อนหน้านี้ด้วยนะ พวกกองทุน หุ้น สลากใดๆนะคะ ที่ดินอสังหาทองคำที่มันใช้คำว่าระยะยาวอ่ะ เดือนนี้มันกำลังส่งผลกำไรบางอย่างกลับมาให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ด้วยนะ มีดอกเบี้ยเล็กๆนะ เห็นผลลัพธ์เล็กๆเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ ในหลายๆคนก็ถือว่า ค่อนข้างดี งั้นเรามาหารายจ่ายกันดีกว่าเนาะ รายจ่ายของชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ในเดือนพฤศจิกพี่หมอเห็นเกณฑ์ของการลงทุนขึ้นชัดมากๆค่ะ หลายคนเนี่ยมีการลงทุนอ่ะเริ่มจากลงทุนกับตัวเองก่อนเลยนะ ลงทุนกับตัวเองเป็นในเรื่องอะไรได้บ้าง หลักๆอ่ะพี่หมอเห็นเกณฑ์ เกี่ยวกับการลงทุนระยะยาวนั่นแหละ เออ นอกจากเราจะแบบเคยลงไว้ในอดีตแล้วมาส่งดอกเบี้ยใน part รายรับให้เราได้แล้ว ใน part รายจ่ายคุณก็จะมีการเอาเงินเนี่ยไปลงทุนเพิ่มเติม นะคะ เอาเงินไปลงทุนเพิ่มเติมเพื่อให้สุดท้ายมันงอกเงยกลับมาส่งผลกลับมาหาตัวเองเห็นไหม มันก็คือการลงทุนเพื่อตัวเองนะ ในบางคนก็ เหมือนกับใช้เงินลงทุนกับอุปกรณ์หรือ เอ่อ skill ความสามารถทักษะส่วนตัวต่างๆอะไรเงี้ยให้ตัวเองเก่งเหมือนเป็น feel พัฒนาตัวเองอะค่ะ อุปกรณ์ในที่นี้ก็คืออุปกรณ์การทำงานนะเป็นพวก gadget ที่มีมูลค่าประมาณหนึ่งอาจจะเป็นคอมพิวเตอร์โทรศัพท์มือถืออะไรใดๆนะคะที่ที่มันแบบค่อนข้างเป็นของมีราคาแต่ว่ามันสามารถทำเงินกลับมาให้เราได้อารมณ์มันประมาณนั้นนะนะก็จะมีเกณฑ์เนี้ยเกิดขึ้นหลายคนนะมีเกณฑ์ซื้อรถด้วยในเดือนนี้นะมันขึ้นนะคะใครกำลังคิดหรือวางแผนเกี่ยวกับรถยนต์นะอยากจะซื้อรถใหม่เดือนนี้มีเกณฑ์สูงที่คุณจะได้ซื้อหรือใครกำลังลังเลอยู่ว่าเออเนี่ยอยากซื้อรถมากเลยเอ๊ะมันจะผ่านไหมมันจะได้ไหมใดๆพี่หมอก็มองว่ามีเกณฑ์ได้นะคะในเดือนนี้นะประมาณนี้แล้วก็มองเห็นการใช้เงินอ่ะทีนี้ก็จะเป็นของฟุ่มเฟือยค่ะ <laughs> ก็ยังคงขึ้นนะเพราะว่าเดือนเดือนนี้เงินมันเข้าค่อนข้างดีมากบอกเลยเพราะฉะนั้นก็มีเกณฑ์ใช้เงินแบบตามใจตัวเองอยู่เหมือนกันนะคะหลักๆก็ถ้าตามใจตัวเองอ่ะจะเป็นฟีลเกี่ยวกับพวกของกินซะเยอะที่พี่หมอเห็นนะหรือการเดินทางค่ะไปเที่ยวอะไรเงี้ยพักผ่อนอันเนี้ยเห็นเยอะแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่เห็นก็คือใช้เงินกับคนรักคู่ครองอันนี้ก็เห็นชัดแล้วก็ใช้เงินไปกับการไปเฮฮาปาร์ตี้สังสรรค์กับเพื่อนฝูงนะคะชาวลัคนาราศีสิงห์เดือนนี้นี่ถือว่ามีรายจ่ายที่ค่อนข้างเยอะแต่มันมักจะเป็นรายจ่ายที่หนึ่งเลยคือคุณเต็มใจจ่ายรายจ่ายหลักๆก็ยังขึ้นนะเพราะคุณมี Emperor อยู่นะคะก็คือรายจ่ายจำเป็นต่างๆเนี่ยมันก็ยังอยู่แต่มองว่ามันไม่ได้ไม่ได้ทำให้สิงห์เครียดอะมันเป็นเรื่องที่สิงห์แบบจัดการได้แล้วก็สิงห์วางแผนมาอยู่แล้วบวกกับการเงินเดือนนี้มันเข้าดีมากค่ะเพราะฉะนั้นตัวรายจ่ายเยอะจริงแต่สิงห์ก็ยังเอาอยู่เนาะประมาณนี้นะคะในส่วนของโชคลาภโชคลาภจากการเสี่ยงโชคจริงๆขึ้นหกไม้อะอัศวินเหรียญพี่พี่หมอว่าเดือนนี้ก็มีโอกาสได้เงินแบบฟลุกๆด้วยนะอืมมีแปดไม้ด้วยนะมีโอกาสค่ะมีโอกาสได้เงินแบบฟลุกๆแต่เอาเป็นว่ามันมันมันก็แล้วแต่พื้นฐานดวงนะถ้าเรื่องของการเสี่ยงอะค่ะนะเรื่องของการเสี่ยงโชคได้มากได้น้อยแตกต่างกันนะหรือถ้าใครไม่ได้เลยจะเป็นโชคมาจากทางอื่นคุณไม่ต้องกังวลเพราะว่ามันก็คือ มันก็คือดวงของของภาพรวมอะ่ะมันก็มีโอกาสได้เท่าเทียมกันเพียงแต่ว่าเรื่องที่ได้จำนวนที่ได้มันแตกต่างกันอ่าบางคนก็ได้เพราะการเสี่ยงโชคบางคนก็ได้มาแบบฟลุกๆด้วยวิธีอื่น อยู่ๆก็มีเนี่ยอ่ะถ้าเป็นเรื่องงานอยู่ๆก็มีคนให้งานมางงเลยงานนี้เงินดีมากอะไรทำนองนั้นนะคะก็ได้เหมือนกันนะก็ถือว่ามีเงินเข้าทุกทิศทุกทางจริงๆนะทั้งจากการทำงานทั้งจากการลงทุนระยะยาวในอดีตของตัวเองแล้วก็ทั้งจากเนี่ย การได้เงินมาแบบฟลุกๆอะค่ะนะประมาณนี้สำหรับการงานการเงินของชาวลัคนาราศีสิงห์ในช่วงเดือนพฤศจิโดยส่วนตัวพี่หมอว่าดีมากดีในรอบหลายเดือนเลยนะโดยเฉพาะเรื่องของการเงินนะคะ ก็ถือว่าเป็นเดือนที่ดีเดือนหนึ่งเลยของชาวลัคนาราศีสิงห์ก็ขอให้ชาวสิงห์ทุกคนมีความสุขมากๆในเดือนพฤศจิกายนก็อีกสองเดือนเดี๋ยวเราก็จะหมดปีแล้วเร็วมากเนาะเอาไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปของความรักกับสุขภาพเรามาส่องหน่อยว่าเอ้ยงานดีเงินดีล่ะแล้วรักล่ะเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวมารอฟังกันนะคะเอาไว้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ